เกือบมาเต็มครับก็ต้องบอกว่าแนวทางเมื่อวานนี้ครับพลาดเพียงแค่ตัวเดียวสำหรับบอลมัน โดยคนที่ทำประตูได้นะครับผมนั่นก็คือทางคริสโตเฟอร์เอ็นคูนเองแอสซิสต์โดยจาดอนซานโชด้วยนะครับผมก็มาได้ช่วงในท้ายเกมนั่นเองนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็มาแล้วนะครับผมนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็มาแล้วแอสตันวิลล่าก็มาแล้วขาดเพียงแค่บอลมัดตัวเดียวครับเสียดายมากๆเลยแล้ววันนี้เรามาจัดให้ครับก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดสองคู่เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นบอลกันโชซีเรียหนึ่งคู่และอีกหนึ่งคู่ครับก็เป็นบอลโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับและต้องบอกว่าแนวทางเมื่อคืนนี้ของเรานะผมสำหรับในกลุ่มครอบครัวเราเนี่ยทั้งในเรื่องของตัว วี พี สาม คู่ครับบอลงานหนึ่งคู่ครับ เอส วี พี หนึ่ง คู่มาทั้งเซตครับก็ต้องบอกว่าได้ยิ้มหวานกันแบบเต็มปากครับใครที่ไม่อยากพลาดนะผมทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับการที่ได้มาอยู่ในกลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับแล้ววันนี้นะครับผมเรามาจัดให้เปิดหัวที่คู่แรกเลยครับเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้นั่นเองครับเป็นไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิดท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมต้อนรับการไปเยือนกับทางไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนั่นเองคู่นี้ที่เคยเจอกันครับ head to head ชัดเจนว่าในเรื่องของสองฤดูกาลหลังเนี่ยเป็นทางอาร์เซนอลครับที่ทำได้ดีกว่าครับโดยการที่ชนะไปทั้งหมดสามเกมครับเสมอไปเพียงแค่หนึ่งเกมเองและนัดล่าสุดครับเป็นทางอาร์เซนอลครับที่ชนะสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์ สามสอง นั่นเองนะครับมาดูฟอร์มของไก่เดือยทองครับในการแข่งขันมาสามเกมครับเขาชนะหนึ่งครับเสมอหนึ่งและแพ้ไปหนึ่งครับแพ้ให้กับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองชนะทางเอเวอร์ตันครับแล้วก็นัดแรกครับเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับฟอร์มโดยรวมของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์เองก็ไม่ได้ดูมีฟอร์มโดดเด่นจ๋าถึงขนาดนั้นครับใช้คำว่ากลางๆซะด้วยกับกันกับทางอาร์เซนอลครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะผมก็ยังไม่แพ้ใครครับโดยการที่ชนะไปสองเกมครับเสมอไปหนึ่งเกมเสมอให้กับไบรตันแอนด์โฮฟครับแต่ชนะทางแอสตันวิลล่าและก็ชนะทางวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์นั่นเองนะครับโดยรวมแล้วอาร์เซนอลดูมีความโดดเด่นกว่าครับในเรื่องของฟอร์มครับแล้วก็ในเรื่องของชื่อชั้นณปัจจุบันนี้ก็ต้องยอมรับว่าอาร์เซนอลดีกว่าเลยแต่ในเรื่องของตัวเจ็บนะครับผมต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยบานเลยครับตั้งแต่กาเบรียลเจซุสครับดีแคลนไรซ์ติดโทษแบนครับหรือเป็นทางมาตินโอริกาดครับแนวรับก็โทมิยาสุคิรันเทนนี่ครับหรือจะเป็นคาราฟิโอลี่นะครับผมก็ยังไม่พร้อมครับก็ต้องบอกว่าความพร้อมขาดเยอะมากๆเลยนัดหน้าครับเขาต้องไปเยือนอตาลันตาครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่ยากแน่นอนกับกันกับในเรื่องของตัวนักเตะครับทางสเปอร์เองก็จะขาดทางมิกกี้ฟานเดอร์เฟนครับบิสซูมาครับโซเลนเก้ครับหรือจะเป็นลิชาร์สันที่ยังไม่พร้อมครับที่เหลือพร้อมหมดครับซอนฮึงมินครับคูลูเซฟกี้ครับหรือจะเป็นทางเจมส์แมดิสันก็พร้อมครับโดยรวมแล้วทางสเปอร์มีความพร้อมที่ดูดีกว่าด้วยและในเรื่องของโปรแกรมหน้าครับของทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเขาไม่ได้ว่ามีการเตะบอลยุโรปด้วยนะครับผมเท่ากับว่าวันนี้ครับสเปอร์จะใส่สุดใส่เต็มมากกว่าอย่างแน่นอนครับอาร์เซนอลเขาต้องมีการเก็บนักเตะเพื่อไปลุยศึกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับผมโดยการที่ไปเยือนอตาลันตามันไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเขาเลยนะครับผมด้านนี้ผมเลยมองว่าการที่เล่นในบ้านสเปอร์ด้วยถึงจะเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้ศึกแห่งศักดิ์ศรีก็เถอะแต่ผมมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาต้องเซฟตัวเพื่อไปเล่นบอลยูโรปมากกว่าครับด้านนี้ผมมองว่าไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์น่าจะเฉือนชนะไปได้ครับหนึ่งประตูมีให้เห็นครับด้านนี้ขอมองไปที่ทางไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สองที่ผมจัดให้ครับเป็นทางหมาป่าวูฟแฮมตันครับเปิดโมลินิกครับต้อนรับการมาเยือนของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้เลยนะครับ คู่นี้ที่เคยเจอกันมานัดล่าสุดครับเป็นทางนิวคาสเซิลครับเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คชนะไปได้ครับแต่ต้องบอกว่านิวคาสเซิลครับบุกมาเยือนทางวูล์ฟแฮมป์ตันครับสิบเกมหลังสุดไม่เคยชนะเลยครับโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าทางวูล์ฟแฮมป์ตันเกมในบ้านเองก็ถือว่าดูไม่ได้แย่เลยแต่ถ้ามองในเรื่องของสถิติของทางนิวคาสเซิลครับที่เคยบุกไปเยือนชนะวูล์ฟแฮมป์ตันเนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด เลยครับหลังจากนั้นมาทางนิวคาสเซิลครับหกเกมหลังสุดเนี่ยไม่เคยบุกไปชนะวูล์ฟแฮมป์ตันเลยครับทำได้ดีสุดคือแค่เสมอครับโดยรวมแล้วก็ต้องวูล์ฟแฮมป์ตันบอกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งในบ้านอย่างมากครับแต่ในเรื่องของเกมโดยรวมของทางวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ครับในการแข่งขันมาตั้งแต่เปิดฤดูกาลในลีกยังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่แพ้กับทางอาร์เซนอลครับแพ้กับเชลซีหกประตูสองและนัดล่าสุดครับเสมอนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับแต่ที่เขาชนะเนี่ยชนะนัดเดียวครับนั่นก็คือบอลคาราบาวครับนั่นเองนะครับก็คือชนะทีมอย่างเบอร์ลี่นั่นเองนะครับมาดูฝั่งของทางนิวคาสเซิลบ้างนะครับผมนัดแรกครับเขาชนะนักบุญเซาแธมป์ตันไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วก็บุกไปเยือนบอร์นมัธครับจบเสมอแล้วก็บุกไปเยือนฟอเรสต์ครับในศึกคาราบาวครับอังกฤษครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอแต่ว่าชนะจุดโทษนั่นเองนะครับผมและนัดล่าสุดก็ชนะไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์มาด้วยนะครับผมก็ชัดเจนอยู่แล้วว่านิวคาสเซิลครับมีความโดดเด่นเกมในบ้านครับเกมไปเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่และในเรื่องตัวความพร้อมครับคาลัมวิลสันครับลูอิสไมลี่ครับหรือจะเป็นทางโจวิลล็อกก็ยังไม่พร้อมครับจามาลลาสเซลหรือจะเป็นทางสเวนบอตแมนก็ยังไม่พร้อมครับความพร้อมขาดเยอะมากๆครับแต่ที่เหลือพร้อมหมดครับแอนโทนีกอร์ดอนครับอเล็กซานเดอร์อีซักหรือจะเป็นแดนกลางนะครับผมอย่างทางบูโน่กิบเรสก็พร้อมครับกลับกันกับทางวูล์ฟแฮมป์ตันครับก็ต้องบอกว่าตัวจริงมาครบเลยนะครับผมความพร้อมของทางวูล์ฟแฮมป์ตันดูดีกว่าเยอะและในเรื่องของกระแสที่มันเปิดมาครับวูล์ฟแฮมป์ตันครับเป็นรองนิดๆครับผมมั่นใจว่าทีมอย่างวูฟวันนี้ยังไงก็ไม่น่าแพ้นิวคาสเซิลครับเต็มที่ก็น่าจะจบในเรื่องของผลเสมอไปนะผมและกระแสที่มันเปิดมาครับทางนิวคาสเซิลครับบังคับชนะนั้นผมมั่นใจว่าวันนี้วูฟไม่แพ้แน่นอนครับในบ้านแข็งแกร่งอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมถึงจะแพ้เชลซีมาเยอะแต่วันนี้ผมมองว่าทั้งในเรื่องตัวความพร้อมหรือจะเป็นในเรื่องของ head to head มันชัดเจนอยู่แล้วว่านิวคาสเซิลจะบุกมาไม่ชนะครับตอนนี้ขอมองไปที่ทางวูฟแฮมตันวอนเดอร์เลอร์ได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่สามครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลกันโชซีเรียอานั่นเองนะครับผมเป็นคู่มอนซ่าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางอินเตอร์มิลานนั่นเองคู่นี้เคยเจอกันครับชัดเจนอยู่แล้วว่าอินเตอร์มิลานทำได้ดีกว่าครับในการแข่งขันมาสองเกมเนี่ยอินเตอร์มิลานชนะไปด้วยสกอร์รวมกันถึงเจ็ดประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับผมนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเยือนชนะไปได้ ห้าหนึ่ง เลยฟอร์มโดยรวมดูโดดเด่นกว่ากันเยอะนะครับผมแต่กลับกันกับมอนซ่าครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังไม่ชนะใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการที่เสมอไปสามครับแพ้ไปสองครับนัดล่าสุดเนี่ยก็เสมอกับฟิออเรนติน่านะแต่เป็นเกมไปเยือนครับกลับกันกับทางอินเตอร์มิลานครับนัดล่าสุดครับชนะอตาลันตาไปได้ สี่ศูนย์ ครับหรือจะเป็นก่อนหน้านั้นครับชนะเลเช่มาได้ สองศูนย์ และนัดแรกเนี่ยเสมอเจนัวครับแต่ต้องบอกว่าจุดสำคัญครับทางอินเตอร์มิลานในเรื่องของเกมไปเยือนครับเสมอได้เพียงแค่เจนัวเองและนัดหน้าครับเขาก็ต้องไปเจอทีมยักษ์ใหญ่อย่างเมืองอังกฤษนะครับผมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับวันนี้มีการ rotation เยอะแน่นอนครับแล้ววันนี้จะหวังว่าจะไปถล่มมอนซ่าถึงสองประตูเลยไหมผมมองว่ายากมากๆครับกระแสมันเปิดมาบังคับชนะสองประตูนั้นผมมองว่ายังไงวันนี้ก็ไม่ถึงครับเต็มที่ก็แค่ชนะแค่ประตูเดียวนะผมเก็บสามแต้มไปก่อนแล้วนี้ขอมองไปที่ทางมอนซ่าไว้ดีกว่านะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายครับที่ผมจัดให้ครับเป็นบอลซุปเปอร์ลีกาโปรตุเกสนั่นเองนะครับผมเป็นคู่บราก้าครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทางวิกตอเรียกิมาไรนั่นเองนะครับคู่นี้ที่เราเจอกันครับนัดล่าสุดเป็นทางบาก้าครับบุกไปตบวิกตอเรียคาบ้านเลยนะครับผมด้วยสกอร์ สามสอง นั่นเองแล้วมาดูในเรื่องฟอร์มของทางบาก้าครับในการแข่งขันมานัดล่าสุดเนี่ยเขาเสมอกับกิวเวนเต้มานะครับผมแต่ ในการที่เขาผ่านเข้ารอบในศึกยูโรปาลีกมาเนี่ยคือการที่ชนะทางลาปิดเวียนมามานั่นเองนะครับการเล่นในบ้านชนะมาได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับแล้วก็บุกไปเยือนลาปิดครับจบที่เสมอ สองสอง ครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าบาก้ามีฟอร์มที่ดูไม่ได้แย่เลยครับเพราะว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเขายังไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวเลยทั้งในบอลยุโรปเองหรือจะเป็นในบอลในลีกเองก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับกับเกมกับทางวิกตอเรียกิมาไลครับนัดล่าสุดครับเขาชนะฟามาริเคามาได้ครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ไปชนะซินกี้มอนสตาร์ผ่านเข้ารอบมาได้นะผมในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะผมโดยรวมแล้วก็ต้องยอมรับว่าสองทีมนี้เป็นสองทีมที่ฟอร์มดูร้อนแรงกันทั้งคู่ครับแล้วก็ฟอร์มไปเยือนของทางวิกตอเรียกิมาไลเองก็ดูไม่ได้แย่เลยแต่กระแสวันนี้ที่มันเปิดมาครับเป็นทางบาก้าครับเปิดมาต่อนิดๆครับถามว่าดูโอเคกว่าไหมบาก้านะผมก็บาก้าดูโอเคกว่าอยู่แล้วนะผมเพราะว่าเขาเล่นในบ้านด้วยแล้วก็ในเรื่องของชื่อชั้นทีมหรือจะเป็นในเรื่องของโดยรวมเนี่ยบาก้าดูไม่ได้แย่กว่าเลยนะผมแต่ต้องบอกว่าวิกตอเรียกิมาไลเวลามันเจอทีมใหญ่ครับเจอทีมเกมรุกเขาจะตั้งรับรอสวนเคาน์เตอร์เกมในโซนอ่า defense to attack เนี่ยทำได้ดีอย่างมากครับผมมั่นใจว่าวันนี้ทีมอย่างวิกตอเรียกิมาไลก็น่าจะชนะได้ครับหนึ่งประตูมีเห็นครับเต็มที่ก็น่าจะได้แค่เสมอไปนะผมแต่ก็ยังได้ยิ้มมุมปากนะนี้ขอมองไปที่ทางวิกตอเรียกิมาไลได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็จับไปเรียนทั้งหมดสี่คู่นะครับผมตัวแรกครับมองไปที่ทางไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับตัวที่สองครับมองไปที่ทางวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ครับตัวที่สามครับเลือกเชียร์ที่มอนซ่าครับแล้วตัวที่สี่ครับเลือกเชียร์ที่วิกตอเรียกิมาไรนั่นเองนะครับใครที่ชื่นชอบนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับอีกอย่างเลยใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มครอบครัวเดียวกันกับเราทางเข้าดูหน้าช่องได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ